กันเนาะ
ได้เบิด
อ๋อแยกพาบ่นะ
แยก
พากับใครราคาหนึ่งบ่
บ่แหละ ราคาเดียวกัน
อ๋อแต่ว่าเขาแยกเนาะ
โดย
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดคู่สู่สุคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยพอดีว่าบ่ยาวมากับทางบอดี้เพิ่นมื้อนี้ก็อ่าระวังรอบอดี้เพิ่นเนาะก็เห็นทางน้องอ่าน้องหยังพี่น้องเอ้ยลานแม่ตู้พันนั่นแหละพี่น้องเนาะกำลังคัดแยกอ่าขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ยเพื่อสินำไปขายเนี่ยเนาะอ่าเพิ่นคัดแยกมีหยังแน่พี่น้องเอ้ยสบายดีบ่ล่ะ
โดย สบายดี
อ่าอันนี้เจ้ากำลังเฮ็ดอิหยังนี่นะ
ยัดกระดาษ
ยัดกระดาษ
โดย
เอาไปขายบ่บัดนี้ครับ
ยัดปะไว้แล้วก็โทรเพิ่นมาเอา
ขายบ่
ขาย
อ๋อไล่ไล่ไล่แบบได้นี่นะเจ้าคือตากแดดแท้คือบ่ยับมา <laughs> บ่ฮ้อนแดดบ่
บ่
โอ้แต่ละมื้อนี่เพิ่นเอามาเพิ่นเพิ่นเอามามันบ่นี่เลยขี้เหงื่อนี่นะ
เพิ่นเอามาเป็นก้อเดะ แล้วก็มาจุ่มน้ำ จีกเอา
ตะบิดมันเป็นก้อบ่
โดย
อ๋อเขาขายเป็นโลบ่นี่นะ
โดย
อ๋อมีมีทุกมื้อบ่ครับ
มีทุกมื้อ คะแนนเพิ่นมาถิ้ม
อ๋อโอ้พี่น้องเอ้ยอยากจะเห็นเนาะพวกขวดพวกหยังก็ขายได้กันเนาะ
ได้เบิด
อ๋อแยกพาบ่นะ
แยก
พากับใครราคาหนึ่งบ่
บ่แหละ ราคาเดียวกัน
อ๋อแต่ว่าเขาแยกเนาะ
โดย
แยกเป็นจักมันเป็นอ่าเศษกระดาษอีหยังพี่น้องก็นี่บ่ยาวบ่ฮู้อ่าใช้พอตู้มีตู้ไปใส่ล่ะ
มี มีตู้เพิ่นอยู่เทิง
อ๋อมีตู้ไปตู้เพิ่นไปเฮือนใหม่บ่
โดย
อื
ตู้เพิ่นไปรับน้อง
ม เอาไปรับน้อง
โดย
น้องไปโรงเรียน
โดย
บักอันเจ้าชื่อหยังนะครับ
ชื่อบุญทวี
บุญทวีบ่
โดย
อ๋อจักปีแล้วเจ้าน่ะ
สาม
สิบสาม
โดย
ออกโรงเรียนแล้วบ่
ออกแล้ว
แล้วก็ลนน่ะ
แต่โดนแล้ว
อ๋อออกมาเฮ็ดหยังบัดนี้ครับ
ออกมาสอนแม่ตู้เวียดหั้นแหละ
ออกมาเฮ็ดคัดตรงเฮ็ดเหงื่อแบบซี้เนาะ
โดย
อ่ามีน้องจักคนนะเจ้าน่ะ
มีน้องสามคน
สามคน
โดย
อ๋อ กำลังคัดขี้เหงื่อพี่น้องใช้เต็มๆบ่ได้นี่บ่
โดย เต็มหมดแล้ว
มื้ออื่นเพิ่นก็มาเอาบ่นี่นะ
โอ้โหมันหลาย
โอ้ เฮาคัด ตัวใดมันไล่แล้วก็ ตัวใดที่มันบ่ได้ก็จูดเนาะ
โดย
บ่ได้ใส่ผ้าปิดปากเลยบ่เจ้าก็
นะ
บ่คือบ่ใส่ผ้าปิดปากนะครับ
อืม บ่ใส่ก็ได้ว่าเคยอยู่
เคยเหรอติ
โดย
คือเสียงคือบ่สำบายแท้ เป็นหวัดบ่
ห้ากระเช้าไข่นะ
หาสิเซาไข้
โดย
อ่า
อืม
เกือบก็บ่ใส่ยาบัดเนาะ
ใส่บ่ได้
เป็นหยังน่ะ
อ่างทับใช่
ฮะ
อ่างทับ
อ่างทับ
โดย
อ่างหยังทับบัดนี้
นี่นะสองหน่วยนะ กิ่งกันเลยทับตีน
อ๋อ แล้วใส่ตีนเป้าบัดนี้ ป้าพี่น้องเอ้ย ออกมาคัดขี้เหงื่อ อันนี้คือเราคัดแยกออกแล้วแหละเนาะ
โดย
เราคัดแยกคัดแยกออกแล้วก็ มาใส่ถุงบัดนี้พี่น้องจักมันเป็น อ่า เศษเศษกระดาษจากเพิ่นไปเฮ็ดอิหยังนะพี่น้องมันเป็นเศษเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอน แล้วเพิ่นมาทิ้มเนาะว่าง่ายเพิ่นมาทิ้มแล้วเพิ่น ทางน้องเพิ่นคัดแยกเอาบัดนี้ ใส่จนเต็มบ่ได้ หนักเด้เนาะอ้า พี่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ ตัวที่อ่า เพิ่นคัดแยกออกแล้วเนาะ อ๋อ โอ้หนักเลยนี่
นักค่ะแหละ
ประมาณจักโลนี่ครับ
สู้แหละบ่เคยยอ
หนักคือกันพี่น้องเอ้ย มีอ่าอิหยังนี่นะทำที่ว่าที่ขายได้ในนี่นะ
มีถุงยางกระตุกแล้วก็แก้ว กระดาษนี่แหละ
โอ้ถุงก็ได้บ่
ได้ ได้ถุง
อ๋อ เป็นถุงก็ได้คือกันเนาะ
โดย
อ๋อ โดยๆพี่น้องเอ้ย มีตลาดมีขวดแก้วมีขวด อ่าพลาสติก แล้วก็ตลาด ที่เพิ่นขายได้พี่น้องเอ้ยโอ้ แล้วก็เศษเหล็กเนาะ
โดย
แต่ว่าส่วนเศษเหล็กนี่ส่วนมากสิบ่ค่อยมีดอก
มีบ่หลายมี
มีมี นานๆทีสิเห็นนะบ่
โดย นี่เศษเหล็กก็อยู่นั้น
ฮะ
เด้เศษเหล็ก
อืมมีแต่มันบ่หลายเนาะ
โดย
อืมๆเป็นจั่งใดเก่งๆเจ้าก็จบจากอัน คัดขี้เหงื่อได้แล้วก็แม่นไปเผาถ่านต่อบ่นี่นะ
โดย ไปเยอะแล้วก็ไปแก้พื้น
อืม สิแล้วเนาะน้องเพิ่นก็ว่าแต่ ลมเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่า พอดีถ้าทางบ่ดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอ่า น้องเพิ่นนี่แหละเนาะกำลัง คัดแยกขี้เหงื่อเพื่อนำไปขายเอาเงินบ่ เฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย โรงเรียนก็บ่ได้เข้าสิบสามปี มันเหมือนจั่งเศษกระดาษอิหยังนะ เป็นเศษเป็นเศษนะ ช่วงนี้ก็ไคแน่แล้วมันฝนบ่ตกเนาะ
โดย
ช่วงฝนตกก็แฮ่งยากเนาะ
แต่ฝนตกมันเสียก็ออกมาเก็บบ่ได้
เก็บบ่ได้เด้อฝนตกเนาะ
โดย
จักอันไหนเหม็นจักอันไหนหยังแฮ่งทำปะปี้แล้ว อืมเก็บใส่เก็บใส่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้ว โอเค โอ้ทางประตูก็ตักพื้นอีกเนาะ ไปหาประตูก่อนพี่น้องเอ้ย เรามาแต่รับหลานเราบ่นี่ สบายดีประตู
เออสวัสดี
อ่า เฮ็ดหยังอันนี้
ตัวนี้ที่เอาอ้อยมันบ่อนนี่ บ่อนที่จูชีวิตนี่เอาไม้ใต้อ้อยมัน
อ๋อ
มันจังสิใหม่
ตัดพื้นเนาะ
นั่นแหละ
เพื่อจุใส่เตาเลยพี่น้องเลย
เออ
เออ มาแต่ไสกินนี่
ไปหับร้านแล้วน้องชื่อนี่นี่น้องคนนี้
ไปหาปลาน
อยู่โรงเรียน
มาแต่โรงเรียน
รักแปดผม
รักแปดพุ่นนะ โอ
แม่นแหละ
้ คือปะตัดมันอย่างคือบ่จุใส่รถประตู
อ้อยมันนี่แปลว่าจูชีวิตมันบ่ใหม่
อ๋อ
นี่ก็ยังสิได้ตัดครึ่งหนึ่งนี่ ใส่วางนี่
โอ้ ยันว่ายันว่าใส่ ใหญ่ๆสิบ่คักกว่าบ่
มัน <laughs> จูดบ่ไหม
<laughs>
เอาอ้อยว่าจะได้ตัวนี้
เออ แล้วมีตู้เราไปใส่ได้กินนี่ ไปเพื่อนใหม่เพิ่นบ่
จัก เรียนเอาเงิน ของบ่าวแซนฝากเงินน้ำเพิ่นนี่เรียนเอาเงินให้
อืม อ่ะอ่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะอ่า ทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางประตูครอบครัว
โอ้ยข่อยว่าไพ่ไพ่ครับ
มีตู้
จักเพิ่น
ที่นี่ก็ หลังจากคัดแยก
แล้วเมื่อวานนี่
ขี้เหงื่อมาแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็มา เผาถ่าน เฮ็ดตลอดเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้แล้ววะ อ่า
ไปที่เรางานเด้อสามสิบพันสี่สิบพันห้าพัน
อะไรว่าน้องเพิ่นโอ้น้องเพิ่นมาอันนั้นบ่น้องเพิ่นนะเสื้อแดงๆบ่
น้องคนนี้ตุ้มมีให้เงินดูเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้แม่นบ่น้องนะครับ ไผตัวนี้ คนน้องเจ้าบ่นี่
โดย
อันนี้บ่สบายดีบ่ล่ะ
สบายดี
โอ้มาแต่โรงเรียนบ่
โดย
โอ้ มาแต่โรงเรียนพี่น้องมา ช่วยอ้ายเฮ็ดตลาดต่ออีกโอ้ ส่งเข้าโรงงานคือเก่า บักหลาซื้อหยังจ้ะน่ะ
เตียงคำ
ฮะ
เตียงคำ
เจียงคำ <laughs> เออ เป็นน้องเลย มีผู้เดียวนี่บ่น้องจ้ะจักคน
ยังอีกสอง
ยังอีกสองคนน่ะ
โดย
โอ้ มาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาซอยเวียกอ้ายเพิ่นเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ทางประตูไปตู้เพิ่นก็ อายุหลายแล้วเหือแห้งก็เริ่มทะ อ่าถอยลงแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงใหม่บาดนี้ อ่าใส่ถุงหนึ่งใส่จนเต็ม หนักคือกันนะ
พอแล้วพอ โอ้ย
ส่วนมากมันมีแต่เป็นเศษกระดาษแบบซี้บ่ครับ
บ่เป็นก้อนะคะ
อื
ก้อใหญ่ๆคือก้อสก๊อตนั่นแหละ
ม อืมอืมอันนี้เอามาแกะออกบ่นี่
โดย
เอาคือได้แกะออกอีก
ก็ขายไปก็เพิ่นบ่ซื้อ
อ่าขายเป็นก้อนบ่ซื้ออีก
โดย
เอาแล้วเนาะอ๋อนี่เจ้าแกะออกบ่นี่นะ
โดย
อ่านึกว่ามันมาแบบนี้แด้ อืมหาสิฮู้พี่น้องเอ้ย เคยไปเก็บขวดอยู่นำทางนำหยังบ่
เคยได้เก็บซื้อในนี่
อ๋อยังมาเคยไปเก็บตามหนทางบ่ได้เคยบ่
โดย
เออๆนั่นน่ะเป็นน้องพี่น้องเอ้ย ใส่จนเต็มถุงเต็มถุงไปเลย ขี้เหงื่อเพิ่นมาถิ่มถุงมือบ่
บ่ป้ามือมา
โอ้ มามือมาทีหนึ่งบ่
โดย
อ๋อ เก็บเอาเก็บเอาพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นม้วน มาแล้วก็แกะออกอีกขายเป็นม้วนแบบบ่เอาเนาะคนเรานี่ก็
บ่ลง
ฮะ
อัดบ่ลง
มันอัดบ่ลง
โดย
อ่า เฮิบ ปั๊บอ๋อ คิ้วพี่น้องเอ้ยเจ็บเบิดหัว คอนไผ ใส่จนเต็มเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ อ่าลมบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องเอ้ย อันนี้น้องติดกับเจ้าบ่นี่ผู้นี้
โดย
อ่าจักปีแล้วผู้นี้น่ะ สิบปีบ่ น้อยกว่าน้องสาธิตอีกตัวนี้พี่น้องเอ้ย มาแต่โรงเรียนแล้วก็มาซอยอ้าย ซอยประตูแม่ตู้ เฮ็ดเวียก ลงไป ล้มแล้วบาดนี่เนาะป๊าดโธ่ อาจจะเบิดแต่เด้ ความขยันของเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย อ่า ซอยพ่อ ซอยแม่เนาะเฮ็ดเวียกสวยงาน เก่งเก่งเก่ง ถือว่าเก่งนะพี่น้องเอ้ย อ่า
ปัจจุบัน แจง
ไปสองถุง อันนี้ก็เหลืออีกถุงหนึ่งเนาะ อ่า อ่ามีแต่ละเบากลับป้าก่อนเด้อสวัสดีเด้อ
โดย
อ่าเนาะ ใส่ประตูไม่ตู้เฮ็ดเบียกเก่งเก่งเก่งเอาเอาพอได้ซื้อขนมกินบ่ละ
โดย
เด้อเด้อ
โดย
ไปพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ละเบากลับป้าก่อนเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังพุ่นแหละ เข้ามาเยี่ยมมายามเมืองใหม่พี่น้องเอ้ย อ่าไปแต่โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่ยาวขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนเนาะอ่าสำหรับน้องเพิ่นนี่ก็ หลายคนก็คือสิรู้ดีเนาะทางบ่าวจันทร์ทางบ่าวเตียง อ่าหลายๆคนพี่น้องเอ้ยเคยนำเสนอลงให้ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอยู่เนาะอ่ากะตอนนี้ทางเรือนทางซาน ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ช่วยเหลือเข้ามากำลังก่อสร้างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเบิดกุศลสู่คนสำหรับคลิปนี้จังไดก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดบ่ยาวก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยเนาะไปพบไปพ้อกับบ่ยาวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี